ก็กลับสวัสดีชาวสกาทุกคนนะครับคือผมนะครับเอกนะวันนี้พบกับการ <laughs> อัปเดตกันในส่วนของวงแหวนเวทนะครับเฮงเฮงเนาะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนหนึ่งถึงวันที่ สามสิบ เดือนหนึ่งเนาะ เผื่อใครสนใจก็มาละลายทรงละลายซับโดยการใช้เหรียญของท่านได้นะครับ <laughs> เหรียญผมมีอยู่ล้านกว่าแล้วนะ เผื่อใครมีเหรียญเยอะๆก็มาจับจ่ายให้สอยได้นะ ในส่วนของไอเทมเราไปดูได้ครับก็สินค้าใหม่เนาะ อืม นี่นะครับวงแหวนทองปันปัง อืมห้ามเล่นมุกนั้นเด็ดขาด จะเล่นมุกนั้นก็ไม่ได้ นี่นะครับ แบบจำกัดเวลานะเดี๋ยวเวลาอีกสิบแปดวัน มาถึงไอเทมชิ้นนี้ถ้าสมมุติว่าเราเผื่อเราไปซื้อแล้วเหลือแล้วเราไม่ได้ใช้นะ ไป อืม ถามจริง คุณว่าผมเกลือไหม ผมจะหมดหกหมื่นไหม อืม อือหือ น่ารักจริงๆ นี่เราใช้เหรียญในเกมซื้อเรายังจะ ดวงกุดอีกอ่ะเอาจริงดิ อือหือ ขอดูเรทหน่อยดิ ไม่มีเรทเหรอ เฮ้ยจริงจังปะเนี่ยมีเรท โหสกินถาวรไอ้นั่นใช่ไหม อืม เนี่ยครับอัญเชิญ แล้วทำไมมันขึ้นเป็นอันนี้อ่ะ วงแหวนท้องทะเล เอ้า เขาไม่ได้มีบอกเหรอเขาบอกแต่อันนี้อย่างเดียวอะ ไอ้เขาบอกเออ ฮะทำไมผมกดไม่ขึ้นเอออันนี้ เสียดายเขาไม่บอก เขาไม่บอกเรทเหรอ อย่าบอกว่า ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะไม่เอานะ มันควรจะได้บ้างสิเออนี่ผมได้ละ ชาวบิงนะครับ แต่สักทีแต่เรากดเช็คได้ด้วยนะตรงนี้นะครับว่าเราได้หรือยังไม่ได้นะ นี่นะมันจะขึ้นว่ามีแล้วหนึ่งนะครับแต่จริงผมไม่แน่ใจว่ากรอบโปรไฟล์ที่ผมได้เพียงลืมนะสุ่มให้มันในนี่เลยก็ได้นะ ให้มันครบทุกอันก็ได้ เฮ้ยเราได้อลิสเหรอ จริงจังวะนี่ อืมตัวเล็ก ได้ตัวเล็กตอน ยิ้ม อืมตัวเล็กมาอีกแล้ว ตัวเล็กมีมีสองอันแล้วนะตัวเล็ก ไอ้อ๋อได้ทั้งสองอันเลย ไก่ไก่ผมไม่แน่ใจว่ารอบที่แล้วมันมีของซานิสหรือเปล่าที่เขาแจกฟรีอีโมจิอันนั้นอะเฮ้ย เราขาดใคร เราขาดแค่ ขาดอะไร เราขาดแค่ท่าวาร์ปกับไอ้นี่เลย ได้นะ สักนิดนึง เหลือสามหมื่นเก้า แต่ไม่ต้องแปลกใจ เรามีเป็นล้านคน ยังพอไหวอยู่ ก็สำหรับใครที่อยากมาทำกิจกรรมก็มาทำกันได้นะครับ อันนี้เราได้ในส่วนของมาสเตอร์ฉี ชีลี่ ฉีลินเหรอ ฉีลินคือใคร <laughs> อดีตใหม่ละ ตัวเล็กใหม่แล้วนะ ผมขาดท่าวาร์ปไปดิ เออแชงไอ้ถ้าไอ้ท่าวาร์ปกับท่าวิ่งแล้วก็ไอ้ฝึกสังหารเมื่อก่อนผมก็เผลอไปกดใช้นะ แล้วก็ไม่ได้ใช้อย่างเซ็งเลย ผมแบบ เฮืออย่างเศร้าเลย ยิง ไปครับ มันสุ่มรอบละสองพันห้าร้อยนะ ผมรู้สึกว่าสุ่มได้เรื่อยๆนะครับ แต่ผมอยากได้ท่าวาร์ปไง ครับมา เอ้ย ไอ้ตู้บักเปล่า ไอ้ตู้บักแล้ว ตู้บักแล้วเอ้ย ผมว่าไม่ใช่ละ ตู้บักกันแล้ว ตู้บักกันแล้ว กรอบโปรไฟล์มาครับ ก็คือในหมวดหมู่นี้เราครบแล้วนะ นี่ มีหนึ่ง มีหนึ่ง มีสอง มีสอง แล้วก็มีหนึ่ง แล้วก็มีหนึ่ง ขาดท่าวาร์ปกับ อืม เอฟเฟกต์สังหาร อยู่ไหน เดี๋ยวเวลาทุกคนมาสุ่มกับผม เออสุ่มแบบผมทุกคนก็จะรู้สึกแบบ <laughs> ทำไมไม่ออกก่อน เชล เฮ้ย ออกก่อน ออกก่อนล้านหนึ่งได้ไหม ล้านหนึ่งเอาไว้แอคก่อน <laughs> ล้านหนึ่งเอาไว้แอคก่อน เสียดาย อืม จริงๆอะเนี่ย ไม่ได้อะ ผมไม่วาดวงวงวงแหวนแล้วงั้นแล้วผมกดเลย ไม่นะหนึ่งล้านเรา จะลดลงมาละ จากหกหมื่น เกินแสนไหม ทุกคนคิดว่าเกินแสนไหม อืม สุ่มเกินแสนมันก็จะแปลกๆอะนะยิง แล้วทำไมมีแต่ไวโอวะทุกคนผมไม่เข้าใจวะ ไวโอลูกรักใครเอาไปเก็บเดี๋ยวนี้นะ หยอกหยอกหยอก เฮ้ยถ้าวาร์ปมันมีไหมเนี่ยตู้นี้จริงๆคุณตอบผมดี ไม่ใช่ใส่มาแต่ท่าวิ่งนะ แล้วก็ให้เออพวกผมสุ่มฟรีนะไม่เอานะ เอ้ยมันมีไหมฮัลโหล เออเอฟเฟกต์วิ่งอีกแล้ว what the fuck เอามาทำไม มีแล้ว เอฟเฟกต์สังหารก็ได้ตอนเนี้ย เอฟเฟกต์วาร์ป อะไรเด้งมาเมื่อกี้กดเร็วไป เอามา อันนี้คือเหตุผลที่ผมเคยบอกก่อนหน้านั้นนะครับ ว่าเก็บเงินไว้ด้วยนะ เพราะมันจะต้องมีกิจกรรมอย่างนี้แหละ ผมลางสังหรณ์น่ะ โอ้ยชีวิตฉัน ยังก็มาเกลือในเหรียญอีกแล้ว ดวงดีใน mystery box แค่นิดๆหน่อยๆเอง แหมเอาคืนแล้วเจ็บแสบเลยนะ เอ้ยแสนจะแสนหนึ่งแล้ว แสนเหรียญน่ะเอาจริงเนี่ย จะเอาแค่ท่าวาร์ปกับเอฟเฟกต์สังหารเอามา เอามา เอ๊ะ ไม่ใช่ใช่ไหมโอเค เอามา เอามาอีกแล้วไม่เอามานี่ ไอ้ผมว่าทุกคนมันตู้บั๊กว่ะ
The sky.
ก็กิจกรรมของไอ้ Allain แล้วก็อดูอินมันคือตู้เดียวกันนะครับแต่เลือกรับได้แค่หนึ่งเนาะ ใครสนใจก็อย่าลืมไปจับจ่ายใส่ได้แต่ผมก็คงไม่กดเข้าไปดูนะขี้เกียจ <laughs> ผมมาทะเลาะกับไอ้อันนี้ด้วย เอามาทำไมเนี่ย สี่อันแล้วนะ หืม มันมีไหมเนี่ยไอไอไอเอฟเฟกต์วาร์ปเนี่ยมีไหม อือหืออลิสสองอันไม่เอาอาลิสเอาอาลิสมาทำไมอาลิสมีเยอะแล้ว ไบโอด้วย อือหือดูทรงทั้งหมดสองแสนดูทรงล้มละลายของจริงอะ แม่งเลย แม่งเฮ้ยเฮ้ยเอ็งตลกเกินไปละ อาวี อือหืออาวี อาวีเล่นจริง มันเล่นผมจริงอะดิโอ้โหไม่เอาเลยไอ้ไอ้ไอ้ฉีลินเนี่ยเอาฉีลินไปเก็บ ขอร้องละ นะ จะได้ปิดคลิปสักทีแม่งเอ้ยจะต้องมาสุ่มเองจนกว่ามันจะออกแล้วมันจะมันเกินแสนแล้วนะเนี่ยไอ้บ้าไอ้เลี้ยว อืมบิงชีลิงเลย บิงชีลิงเลยเนี่ย อือเออสักทีท่าวาร์ป สรุปแล้วท่าวาร์ปมีจริงทุกคนแต่ดูสภาพเงินผมเนี่ย มันเกินแสนแล้วโว้ย เอาเหลืออันนึง เอามาให้หมด ก็ในส่วนของเอฟเฟกต์วาร์ปเราได้นะครับก็เอาง่ายๆก็คือตู้นี้เราได้เกือบหมดแล้วขาดแค่เอฟเฟกต์สังหารซึ่งเอฟเฟกต์สังหารของเอ่อแชงกิล่าส่วนตัวมองว่าเท่นะ เก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้ครับสำหรับคนคนที่เหรียญเหลือเยอะนะอืมเหรียญเหลือเยอะก็ ไปเก็บได้ แม่ง โมโห
The lotus.
จริงๆเราซื้อหลายครั้งได้นะ ไม่ต้องคมไม่ต้องเกลี่ยงั้นนะ จะเอา เฮ้ย ดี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 โอ้ไอริสเอามาถมบ้านถมเมือง จะเต็มไปหมดเลย แสนกว่าทุกคนจะรู้อ่ะ สองแสนเหรียญเหรอ เขาไม่ได้มีมีบอกการันตีหรอ รับไอเทมตรุษจีนถาวรฟรีแต่ใช้เงินสุ่มมานะยังพูดว่ารับไอเทมถาวรตรุษจีนฟรีอย่างนั้นหรอกเหรอ ใช้เหรียญสุ่มมานะ แกกล้าดียังไงพูดอย่างนี้ ตีตี แล้วมันไม่ออกจริงทุกคนแสนกว่าโอ้โห ดูทรงแล้วสองแสน ไม่น่ารอด นี่เองจะเอาให้ข้าหมดตัวเออสักทีหนึ่ง ออกนะครับ แม่งออกครบแล้ว นะเอฟเฟกต์ ท่าวาร์ปเอฟเฟกต์สังหารแล้วก็เอฟเฟกต์วิ่งนะครบหมดนะเอาความเป็นจริงครบหมดแต่มันให้เกินมาแบบค่อนข้างจะ ถมที่เลยทีเดียวเชียว ก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีนะส่วนตัวมองว่าใครเหรียญเยอะก็ มาใช้กันได้นะครับแต่ผมเสียไป แสนหก แสนหกกว่า อืมแสนหกกว่าหนึ่งแสน หนึ่งแสนหก หมื่นกว่ากว่าเหรียญนะแต่เหรียญมันเก็บได้ทุกวันอยู่แล้วล่ะครับแต่กิจกรรมมันสิ้นสุดวันที่สามสิบใช่ไหม อืมใช่ปะ กิจกรรมมันสิ้นสุดวันที่สามสิบนะเดือนหนึ่งนะก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมนี้กันได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าผมมีอะไรแล้วอะแต่รู้สึกว่า เออ มันกบแล้วอ๋อ โอเค อ๋อก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นไอเทมที่เรามีแล้วใช่ป่ะ มันก็จะเด้งไปหน้าต่างตรงที่ว่าเรามีอันแล้วเยอะๆป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืมเพราะของไอไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ของ ไวโออ่ะนี่โมโหร้อยกว่าอันนะโอ้โหเอามาทำอะไร เอามาถมที่ อืม ถมที่เหรอ ฮะมาถมที่เหรอ ใช้นะครับ ผมขอลองดูหน่อยดิว่าของอลิสมันเท่ขนาดไหนเอ้าหาย นี่อยู่ล่างๆมาแต่ไม่เป็นไร กดใช้ไปก่อนก็ได้นะครับสักอันสองอัน โอเคยืนยันไปก่อน อ๋อสนิทผมก็ไม่มีเหรอ โอ้แต่เอฟเฟกต์สังหารนะผมแนะนำนะของแชงกิล่าสวยนะเว้ยไม่แย่นะดูดิ อืม ไม่แย่นะสู้กับไอ้พวกพวกนี้ได้เลยนะ พวกนี้ได้เลยนะครับ อืมพวกอนุบงอนุบิสพวกเอ่อเนวอลเลอร์พาร์ทเนี่ย เนี่ย พวกเนี้ยพวกเนี้ยได้เลยนะอันนี้เงิน cash นะครับ <laughs> นี่นะ แต่แต่อาจจะไม่กินเท่ากับนี่ อันนี้ของ มิลาดของนาตาย่านะ อันนี้อันนี้เอฟเฟกต์เนี่ย อืม เดี๋ยวผมเปิดก่อน ถ้าวิ่งอะมีเยอะถมที่เกินจริงๆ แต่ถ้าวิ่งผมอาจจะไม่ enjoy มากนะ อืม ถ้าวิ่งไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่ อืม ถ้าวิ่งผมใช้ของ End Game End Game นะครับ ของไบค์เนาะ ของคาเฟ่เนาะ ก็โปรไฟล์ผมไม่มีจริงว่ะ ผมถามจริง บิลโล เฮ้ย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 อย่าขายอย่าขายอันนั้น ปัดป้องกัน ไว้ต่อชีวิตได้ อืมฉี่ลิน แล้วก็ท่าวาร์ปเออส่วนตัวท่าวาร์ปผมชอบนะ ดูท่าวาร์ปดิ นี่มันขึ้นมาเป็นอย่างนี้ นะ เหมือนในเมืองของไอ้แชงกิล่า ไอ้ไฮออริจินไฮเตหรือไฮเตออริจินไม่รู้ แต่ปัจจุบันผมใช้อันนี้นะ อืม อันนี้วอลเลอร์พาร์นะครับ Runaway Toy ก็คร่าวๆมานี้กันสำหรับใครที่อยากมาดูว่าเจ้าของช่องมันเสียไปเท่าไหร่นะครับ ก็คร่าวๆมานี้ ชอบอะไรด้วยช่วยกดแชร์กด subscribe จับพลังใจคนทำคลิปมากครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดต่อมานั้นก็ฝากติดตามไว้นะ วันนี้ฝากไว้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน ถามว่าทำไมผมมีอันนี้แล้วผมไม่แลกอ่ะ ผมเผื่อไว้นะอืมแล้วอยาก อยากดู อยากดูนกแก้วทองผมไหม <laughs> นี่ ครับคร่าวๆมานี้ ไม่ค่อยมีอะไรนี่มาก แต่ถ้าใครอยากละลายเหรียญก็ไปทำกิจกรรมเมื่อกี้ได้นะครับ ก็แนะนำให้ทำเลยเนาะสำหรับ อยู่ในทรงหมวดหมู่ลอตเตอรี่ กดไปที่วงแหวนเวท แล้วก็อยู่ในส่วนของวงแหวนทองเฮงเฮงนะครับ อ่า คร่าวๆมานี้กัน เดี๋ยวอีกกิจกรรมนึงมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับ ก็ได้กันเจนี่ปัตตนี้อย่าลืมกันนะนะกด sub นะบาย ใครอยากมาชมความเกลือของช่องนี้ก็มาชมได้ครับ แล้วก็ช่องนี้มี มีปณิธานว่า skin ไหนคุ้มผมก็จะเก็บทุก skin นะครับ skin ไหนไม่คุ้มอาจจะ ไว้ก่อน แล้วค่อยมาเก็บทีหลัง ทุกคนจะรู้ดี ช่องเนี่ยทุกคนจะรู้ดี ไปละเจอกัน